สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบ The Magic ครับ ว้าวแต่วันนี้ครับผมจะมาสอนมายากลเกี่ยวกับหนังกระติกครับหนังติ๊กหนังยางเนี่ยแหละครับเอากลแรกมาเดิมไปก่อนเลยนะครับไม่เจ็บครับไม่เจ็บ ไม่เจ็บครับ วันนี้กลจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับ 555 Infinity เพื่อนอาจจะยังไม่รู้เลยครับว่าก่อนที่ผมจะเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยผมเคยเป็นนักมายากลมาก่อนครับเพื่อนๆคิดว่าเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เนี่ยมีทุกวันนี้ได้เพราะใครเดวิดเบนเนี่ยใครเป็นคนสอนฮัทโถก็อาจารย์เขาที่สอนเกี่ยวอะไรกับผม <laughs> คำ กลในวันนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับหนังกระติกหนังยางนี่แหละครับคือมันเป็นกลง่ายๆที่ทุกคนสามารถเล่นได้เลยครับเอาไปฝึกกันนิดนึงครับแล้วออกไปเล่นข้างนอกรับรองคนที่เห็นจะต้องว้าวว้าวว้าวแน่ๆครับซึ่งวันนี้ผมหามาให้5อย่างเลยนะครับมายากลเกี่ยวกับหนังยางนี่นะเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วก็สอนแบบช้าๆชัดๆทุกคนดูจบเป็นนักมายากลได้เลยนะครับไปดูกันครับ มาครับกลแรกที่เรียกว่ากลหนังยางผ่านนิ้วนะครับผมจะกระเทาะมันเข้าไปนะครับ1 2 3นี่เห็นไหมครับ เขาดึงมาแล้วครับนี่ง่ายนิดเดียวครับเห็นไหมถ้าเกิดเป็นปกติให้คนอื่นทำแล้วเขาทำเป็นแบบนี้หนังยางผ่านนิ้วครับ1 2 3ไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าคิดว่าจะอย่างนี้อ่ะ นี่มันก็ยากเกินไปใช่ไหมครับมันมีทริคอยู่นิดเดียวครับวิธีการเล่นง่ายนิดเดียวครับมันคือมายากลมันต้องมีการเซตมาก่อนอยู่แล้วถูกไหมครับเอานิ้วชี้ชูอย่างนี้ครับนิ้วชี้เราจะใส่นิ้วชี้เราจะใส่ยางเข้าไปนะครับเอาพาดไว้แล้วเอามือนิ้วโป้งอีกข้างนึงนะครับดึงมาอย่างนี้แล้วเอานิ้วชี้กับนิ้วนางเนี่ยหนีบเส้นล่างไว้หนีบเส้นล่างนะเฉพาะเส้นล่างนะเส้นบนเดี๋ยวลำเบงครับหนีบเส้นล่างไว้แล้วก็ดึงไปอย่างนี้ครับปุ๊บเพื่อหลอกครับทีนี้ครับการจับตรงเนี้ยเมื่อกี้ต้องจับให้เนียนก็คือเราต้องเอามือตัวเองอ่ะปิดเส้นข้างหลังไว้ไม่เห็นเส้นนี้นะเส้นหลังเนี่ยต้องปิดไว้อย่างนี้ ยังไงก็ได้ปิดไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับอีกจุดหนึ่งตรงนี้เห็นไหมมันจะพาดอย่างนี้อยู่เราต้องอย่าให้คนเห็นครับเราต้องทำพาดยังไงก็ได้ให้คนเห็นเป็นแบบนี้ เห็นเป็นเหมือนว่าเอาเราพาดแค่นิ้วชี้นิ้วเดียวนิ้วกลางไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับเอาใหม่อีกทีปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ถ้าเหมือนอย่างนี้เห็นนี่คือไม่ได้ครับเอามือปิดปึ๊บอันนี้ก็เห็นข้างบนนี้อีกนี่เห็นไหมไม่ได้อีกก็ต้องอย่างนี้ต้องพยายามหามุมครับต้องพยายามหามุมปึ๊บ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  โอเคประมาณนี้นะ แค่นี้แล้วก็จะไม่เห็นเส้นข้างในแล้วก็ข้างบนก็เหมือนว่าเราใช้นิ้วชี้อย่างเดียวไม่เห็นว่าใช้นิ้วกลางอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเวลากดลงไปครับก็กดลงไปแล้วก็ปล่อยครับปล่อยนิ้วกลางยกนิ้วกลางเนี่ยขึ้นครับอย่างเงี้ยยกนิ้วกลางขึ้นปุ๊บ มันจะเข้ามาเองอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับก็มันต้องทำให้เนียนหน่อยนะครับตรงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเนียนมากครับหลุดหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะตรงนี้มันใช้การฝึกฝนมากให้เนียนนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมให้เห็นแล้วกันนะครับว่ามันทำงานแบบไหนนะครับปึ๊บดูนะครับนี่นะ1 2 3 ปึ๊บเห็นไหมมันก็จะเข้ามาอยู่ในนิ้วเราแล้ว มันต้องทำให้เนียนนิดนึงนะครับปึ๊บนี่ครับผมเอายางใส่นิ้วนะครับ1 2 3อะไรประมาณเนี้ยคือมันก็ต้องแบบว่าให้เนียนนิดนึงนะครับซึ่งผมก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่แต่ว่าก็พอรู้วิธีมาก็เอามาสอนเพื่อนๆนะครับในกลแรกครับง่ายๆแบบนี้นะครับไปกลที่2ต่อครับ กลนี้ครับเรียกว่ายางกระโดดครับตอนแรกยางที่นิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับ1 2 3นี่เห็นไหมครับ มันกระโดดมาอยู่ในนิ้วนี้แล้ว วิธีการเล่นอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันครับมันต้องการเซตมาก่อนเหมือนเดิมเลยครับมันเหมือนต้องทำการย้อนกลับจะได้เข้าใจนะครับเมื่อกี้พอทำเสร็จปุ๊บยางมาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับจากตอนแรกอยู่อย่างนี้ อยู่2นิ้วนี้มันจะดีดไปปั๊บอย่างนี้ได้ยังไงนะครับก็ต้องมีทริคนิดนึงครับให้เราทำแบบนี้นะครับใส่3นิ้วนี้ก่อนครับแล้วดึงตรงนี้ครับดึงดึงดึงวนรอบมาแล้วนิ้วโป้งหนีบไว้ตรงนี้ปั๊บนี่เป็นเหตุผลว่าที่ตอนต้นผมต้องนิ้วโป้งอยู่อย่างนี้นะครับทีนี้เราก็จับไว้อย่างนี้เลยนะครับตรงนี้ถ้าใส่เสื้อแขนยาวครับมันจะได้ปิดได้นี่เห็นไหมมองไม่เห็น แล้วก็กำไว้ครับแล้วก็1 2 3ให้เราปล่อยนิ้วโป้งนี่ออกครับ1 2 3เห็นไหม มันก็จะออกมาอยู่อย่างนี้แล้วแต่เมื่อกี้อาจจะติดเสื้อนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับเหมือนเมื่อกี้ติดเสื้อเห็นไหมอยู่อย่างนี้แล้ว ซึ่งเหมือนกับพวกเนี้ยเราควรที่จะต้องทำมาก่อนที่จะมาเล่นนึกออกไหมถ้าอยู่ดีเรามาอยู่ต่อหน้าเพื่อนปุ๊บเพื่อนเรามีกลใหม่มาเว้ยดูนะปั๊บปั๊บปั๊บเพื่อนก็รู้หมดว่าเราทำอะไรใช่ไหมครับเราต้องแบบแอบทำข้างหลังก่อนแอบทำข้างหลังก่อนปุ๊บเนี่ยฮึบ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 แล้วก็มาโชว์เพื่อนตรงนี้เลยนี่เพื่อนดูนะครับนี่กลใหม่ครับ1 2 3ปั๊บอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับเราต้องรู้เทคนิคครับแต่ละอันนะครับซึ่งอันนี้ไม่ได้ยากมากเกินไปครับดูปุ๊บลองทำปุ๊บได้เลยครับอันนี้ไม่ซับซ้อนเลยนะเอาไปลองเล่นกันดูนะครับกลที่2ครับไปกลต่อไปครับ กลนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทะลุนิ้วเหมือนกันครับดูนะครับ ทะลุนิ้วไปเลยครับโอ้ยโอ้ยนิ้วไปไหนไหมเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรครับ ดีครับกลหนังยางทะลุนิ้วครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับเหมือนเดิมเซตเหมือนก่อนครับเราไว้อย่างนี้ก่อนนะครับจากนั้นนี่กดตรงกลางนิ้วไประหว่าง2นิ้วปุ๊บ กดลงไปอย่างนี้ดูนะครับพอเราดึงข้างหลังแล้วงอนิ้วหน่อยนี่เห็นไหมจะมองไม่เห็นหนังยางแล้วเห็นไหมนี่ จะมองไม่เห็นแล้วทีนี้ครับให้เราพาดมาข้างหน้าอย่างนี้ พอพาดมาข้างหน้าเสร็จปุ๊บเราค่อยดึงเห็นไหมมันจะหลุดออกหลุดออกปุ๊บเห็นไหมคล้ายๆว่าหนังยางมันผ่าน2นิ้วนี้ของเราครับเนี่ยเล่นง่ายๆเลยครับแบบนี้คือกลเนี่ยวิธีทำง่ายนะแต่การเซตเล่นหรือว่าแบบจะไปโชว์ใครมันยากมากเลยนะครับเพื่อนๆสังเกตดูดีนะครับพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บแล้วนะครับจังหวะที่เราเอามาข้างหน้าเนี่ยมันมีเวลาแค่นิดเดียวเท่านั้นที่เราจะเล่นครับพอมาข้างหน้าปุ๊บเนี่ยมันหลุดเลยเห็นไหมมันแบบมันจะอยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การหลอกของเพื่อนๆแล้วว่าจะหลอกล่อเพื่อนยังไงให้มันดูแล้วก็ให้เชื่ออะไรอย่างนี้นะครับเราไม่สามารถโชว์อย่างนี้ให้ดูก่อนแล้วก็มาวางแบบนี้อะไรอย่างนี้ได้นะครับ มันจะเห็นก่อนนะถ้าเราแบบเพื่อนดูนะเรามีกลหนังยางให้ดูนะครับปึ๊บปั๊บฟึบมาทำอย่างนี้เพื่อนก็รู้หมดดีใช่ไหม มานี่ อะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่ลองไปฝึกฝนกันดูนะครับแต่การเล่นเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับเอาไปฝึกกันนะครับเล่นอย่างนี้ครับปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็พาสาม ผ่านนิ้วหนึ่งผ่านนิ้วสองแล้วก็นี่เข้านิ้วชี้ประมาณนี้นะครับต้องฝึกครับต้องฝึกอันนี้นะครับไปดูกลต่อไปดีกว่าครับ กลนี้เรียกว่ากลส่งยางครับเราต้องให้อีกคนนึงเอามือมาครับบอกเอามือมาแปะเราหน่อยจะส่งยางให้เธอนะครับเนี่ยแล้วก็เอามือมาแปะครับพอจังหวะแปะปุ๊บครับแล้วก็ปล่อยยางใส่เขาไปเลยครับนี่ เลยครับ ก็ <laughs> ได้ยางไปเขาจะต้องตกตะลึงเฮ้ยอะไรเนี่ยมันมาได้ไงนะครับอันนี้กลนี้ประโยชน์คืออะไรรู้ไหมครับเอาไว้หลอกจับมือสาวครับ <laughs> เวลาจะได้มาคุยกับผู้หญิงไหมครับเราต้องจับมือเข้ามาให้เขาเอามือมาจับมือเราอย่างนี้แล้วก็ได้จับมือสาวอย่างนี้ <laughs> นิสัยไม่ดีเลยอ่ะวิธีการเล่นเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็เหตุผลที่ผมใส่แขนยาวด้วยเพราะทริคนี้เลยนะครับ <laughs> นะครับให้เราใส่ที่ข้อมือก่อนนะครับปึ๊บข้อมือนี้ครับแล้วดึงยืดออกมาจากนั้นบิดหนึ่งทีครับบิดให้เป็นกากบาทอย่างนี้ไขว้กันนะครับแล้วก็พาดไปที่นิ้วโป้งเอานิ้วโป้งจับไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เกี่ยวเข้ามาปึ๊บอย่างนี้ ให้มันมองเห็นเหมือนเส้นเดียวอย่างนี้ครับตรงนี้เห็นอยู่ใช่ไหมต้องเอาเสื้อปิด แค่นี้ก็ไม่เห็นแล้วเห็นไหมครับก็หลอกให้อีกคนนึงเอามือมาเอามือมาแตะหน่อยนะครับแล้วก็ปล่อยนิ้วโป้งออก1 2ดูนะครับผมปล่อยนิ้วโป้งอย่างนี้นะ1 2 3ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมคือมันต้องปล่อยเร็วครับถ้าปล่อยช้าแบบนี้มันไม่ทันแต่ผมนี่ทำให้เพื่อนดูว่าแบบปล่อยแล้วมันจะแบบวิ่งขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมไม่ยากเลยเซตมาก่อนซึ่งมันใช้เวลาทำแบบเร็วมากถ้าเกิดเราคล่องแล้วนะครับบางทีแบบเจอยางปุ๊บเราเอามือไพล่หลังไปแป๊บเดียวก็ทำได้แล้วนะครับเมื่อนั้นเห็นตัวอุ้ยเจอยางเส้นใหญ่ครับโชว์เลยดีกว่าครับใส่ข้อมือปั๊บบิดอย่างนี้นะครับจับล็อกไว้ตรงนี้นะครับเปิดมาอย่างนี้ โอเค1 2 3นี่ประมาณนี้นะครับใส่เสื้อแขนยาวด้วยจะเนียนถ้าไม่ใส่เสื้อแขนยาวมันเห็นไงถ้าบางทีเขาอาจจะสังเกตนิดนึงนะครับเนี่ยปุ๊บสมมติบางทีเขาปุ๊บเขาก็แบบอ้าวเฮ้ยอะไรเส้นใหญ่ที่ดีอย่างนี้นะครับเขาก็รู้หมดเลยว่าเราใช้กลทริกมาอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีหนึ่งก็คือเราเนียนๆหน่อยเหมือนว่าทำเป็นว่าแบบนักสะสมหนังยางอะไรเงี้ยเราพกหนังยางติดข้อมือไว้เยอะๆทีนี้ก็จะเนียนหน่อยครับหนังยางมันเยอะไงอ่ะแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บหนีบไว้อย่างงี้1 2 3เดี๋ยวนะประมาณนี้เขาก็จะไม่รู้แต่มันก็ไม่ใช่คนปกติที่เขาจะเอาหนังยางมาใส่ข้อมืออยู่ดีใช่ไหมล่ะ ขำๆมานี้ไปฝึกกันเยอะๆครับรับรองกลนี้ได้จับมือนุ่มๆของสาวสวยแน่นอนครับ <laughs> ไปดูกลต่อไปกลสุดท้ายกันครับ ในกลสุดท้ายครับอันนี้ค่อนข้างคลีนครับเราสามารถโชว์ให้คนดูได้เลยอันนี้เป็นยางสองเส้นนะครับ เราคล้องเข้าไปด้วยกันครับปึ๊บอย่างนี้ นะครับแบบนี้ คล้องเข้าไปอย่างนี้ถ้าปกติมันก็ดึงไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมนี่ติดนี่ติดเห็นไหมมันไม่สามารถดึงได้อยู่แล้วครับเห็นไหมนี่คือคลีนคือทุกคนสามารถดูได้หมดเลยคนให้คนลองดึงก่อนครับเฮ้ยเนี่ยก็มันดึงออกไม่ได้ยังไงก็ออกไม่ได้ใช่ไหมครับทีนี้ก็แบบโชว์ไปเลยครับว่าเพราะคุณไม่ใช่นักมายากลไงครับถ้าคุณเป็นนักมายากลมันจะดึงออกได้ครับแบบนี้ครับ นะ อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นแบบเน้นคุยครับก็เบี่ยงเบนความสนใจไปเยอะนะครับส่วนนี้แบบไม่คุยครับอาจจะเปิดเพลงหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการง่ายๆนิดเดียวครับยางมันคล้องเข้ามาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับถ้าเราจับข้างนอกเนี่ยดึงยังไงก็ไม่ออกครับต่อให้วนมาอย่างนี้ต่อให้วนยังไงก็ออกไม่ได้ใช่ไหมครับวิธีการครับคือให้เราอ้อมเข้ามาจับเส้นข้างในนี้ครับจับเส้นข้างในโดยที่เอาอันเนี้ยพาดนิ้วโป้งเราเข้าใจไหม ดูดีนะครับเราจับอย่างนี้ครับเราพาดนิ้วโป้งอย่างนี้แล้วก็ดึงเห็นไหมมันจะค่อยๆออกมาได้ดึงแรงๆอย่างนี้จึ๊กเห็นไหมออกได้เลย ซึ่งเนี่ยเหมือนเดิมต้องใช้การฝึกฝนครับแรกๆอาจจะทำไม่ได้ส่วนที่ยากที่สุดของกลนี้ก็คือเราต้องเอาอันเนี้ยมาพาดนิ้วโป้งอันนี้แหละคือส่วนที่ยากที่สุดนะครับซึ่งวิธีการที่ผมคิดว่าพอจะได้ผลมากที่สุดนะครับก็คือให้เราเอื้อมเหมือนจะเข้าไปหยิบเส้นข้างในอ่ะแล้วใช้นิ้วโป้งเนี่ยดันออกมาอย่างนี้ เห็นไหม จะเป็นแบบนี้นะครับเอาใหม่อีกทีต้องทำดูเร็วคือพวกนี้มันต้องเร็วมากถ้าเราช้าเขาจะจับได้เลยนะครับนี่ครับดูครับ1 2 3อะไรประมาณนี้นะครับ ต้องไปลองฝึกกันดูนะครับอันนี้ง่ายๆครับทุกอันนี้เป็นคนที่ต้องฝึกหมดเลยนะครับไปลองเล่นกันดูนะครับดึงหนังยางออกมาครับนี่นะครับ5มายากลง่ายๆที่ผมเจอมาและอยากจะมาสอนเพื่อนๆครับรับรองว่าไปเล่นที่ไหนคนจะต้องว้าวว้าวว้าวอย่างแน่นอนครับแต่ละคนที่แบบเฮ้ยทำได้ไงทำไงทำได้ไงแต่ต้องเนียนนะครับต้องเนียนจริงๆทุกคนถ้าเกิดพลาดปุ๊บเขาจับได้นี่มันก็จบไปนะครับมันไม่สามารถเล่นได้อีกเลยนะครับแต่คนที่ดูก็จะลุกกันนั้นเลยก็หมดสนุกเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกลหนังกระติกหนังยางที่ทุกคนสามารถไปฝึกเล่นกันได้เลยนะครับอย่างนั้นขอให้เพื่อนๆเป็นดาวเด่นในงานปาร์ตี้และเล่นกันให้สนุกครับขอให้ทุกคนชื่นชมในตัวเพื่อนๆที่แบบโหเฟี้ยวว่ะทำไมจริงๆอย่างนี้ได้นะครับซึ่งยังมีอีกแน่นอนครับมายากลเยอะแยะครับผมจะพยายามหาที่ง่ายๆที่ทุกคนสามารถเล่นได้เอามาสอนแล้วกันนะครับถ้าบางกลที่ต้องแบบใช้อุปกรณ์ยากๆอะไรพวกนั้นก็ขอไว้ก่อนแล้วกันเอากลแบบเน้นง่ายๆไม่ต้องใช้อุปกรณ์หรือว่าอุปกรณ์ที่หาได้รอบๆตัวอย่างเงี้ยเอามาเล่นนะครับเพื่อนๆจะได้ดูแล้วผมจบแล้วก็ไปฝึกเล่นกันได้ด้วยไงดีป่ะ นะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนไม่อยากจะพลาดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวไปโชว์มายากลให้ลูกและเมียดูก่อนดีกว่ารับรองลูกผมไม่ต้องตกตะลึงแน่นอนว่าอุ้ยทำไมพ่อเก่งจังเล่นมายากลได้ด้วยนะครับสุดท้ายปิดด้วยกลเดิมแล้วกันนะครับกลหน้าเหล็กครับดูนะครับ1 2 3ไม่ออกไม่กล้า ไปนะครับสวัสดีครับ